ค่ะอยู่กับสมรชาแนลอันนี้ปลาทอดนะคะ เอฟ ซี อันนี้ข้าวอันนี้ขาหมูนะคะน่าทานมากเลยนะคะ มีต้มไก่ด้วยนะคะ
ปลาอะไรอยู่นะ
อาหารน่ากินมากทางนี้ก็จะเป็นหมูทอดนะคะกับแหนมนะคะ เอฟ ซี หมูทอดถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หมูทอด ซี่โครงหมูนะคะหนึ่งร้อยบาทหกสิบบาทนะคะ ก็มีเนื้อหมูด้วยชอบแหนมก็ซื้อแหนมได้ คนเยอะมากเลยนะคะ อ้าวลุงนั้นไม่ได้มาเหรอไม่มี ลุงไม่ได้มานะคะ เอฟ ซี อันนี้ถามทีโอแล้วว่าทีโอจะกิน ปลาดุกไหมเขาบอกว่าเขาไม่กินยายก็เลยไม่ซื้อนะคะ ถามหลานชายแล้วเขาบอกว่าเขาไม่กิน อ้าวไม่มาเหรอปู ปูทอดไม่มาบ่ไม่เห็นเลย มากเลย เอฟ ซี นี่ โอ้ยยายลืมว่าอะไรซื้อเค้กมา ซื้อเค้กมาชิ้นละห้าสิบบาทยังไม่ได้กินเลย เอออยู่ในตู้เย็นยายลืมไปเลยนะเนี่ยถ้าไม่เห็นขนมอันนี้วันนี้ส้มตำก็ไม่มานะคะ เอฟ ซี ไม่มาเลยไม่เห็นนะคะนู่นมองจนสุดนู่นแล้วหรือว่าอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้นนะคะ เอฟ ซี ว่าเขามาหรือเปล่านะคะ น่าทานทุกอย่างเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ไก่ย่างนะคะไก่ย่างน่าทานไก่ย่างโอ่งนะคะไก่อบโอ่ง โอ้อันนี้ไก่ย่าง อันนี้อบโอ่งก็มีนะคะ เอฟ ซี อ้าวลุงนั้นไม่มาไม่เห็นเลยลุงไม่มานะคะอ่าเลยนะคะ เลยไม่เห็นเลยนะคะ เอฟ ซี เดินหาคุณลุงก่อน รู้สึกว่าไม่เห็นเลยนะคะสงสัยวันนี้เขาไม่ได้มาหรือเปล่า หรือว่าเขาไปอยู่ตรงล็อกไหนเดี๋ยวจะไปเดินดูอีกครั้งหนึ่งถ้าเดินสุดนี้ไม่เห็นก็แสดงว่าไม่ได้มา เพราะว่าเขาไม่มีที่ประจำนะคะ เขาจะย้ายไปเรื่อยๆ อันนี้หมูทอดเจ้านี้น่ากินมากข้าวเหนียว เดินหาไม่เจอแสดงว่าไม่ได้มาหรือเปล่าเนาะ อืมผัดไทย ผัดไทยห่อไข่ผัดไทยกุ้งนะคะ เอฟ ซี ผัดไทยกุ้ง ผัดไทยกุ้งห่อละห้าสิบบาท เดินหาคุณลุงนั่นก่อน จะได้มาซื้อ จะได้ไปซื้อส้มตำด้วย ทอดปลาทู กับไข่ชะอม อ้าววันนี้แกไม่มานะคะ เอฟ ซี เลยไม่ได้เลยนะคะไม่เห็น เดินหาแล้วไม่เห็นเลยนะคะ ไม่รู้ไปสงสัยไม่มาค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามีไหมว่าแกมาไหม ไม่มาจริงๆด้วย เอฟ ซี ไม่มีแล้ว สุดแล้วไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้ก็สลัดค่ะ ไม่มา เดินหาจนสุดแล้วนะคะ อาหารเดี๋ยวมารอส้มตำนะคะ เอฟ ซี รอส้มตำ น่ากินทุกอย่างเลยนะ เอฟ ซี นะ มาซื้อส้มตำนะคะวันนี้เมื่อคืนอืม
บินนี้ตำป่าเผ็ดกลาง
ตำมั่วได้อะ
ตำป่าเผ็ดกลาง ไปบอกว่าหน้านี้ได้หน้านี้ไม่ได้ตำเลย
น่ากินนะคะ เอฟ ซี น่ากินมาก นี่นะคะ เอฟ ซี น่ากินมาก
ได้นะแล้วไปเดี๋ยวแล้วไปเดี๋ยว ได้
คิวยาวเหยียดเลยนะคะ เอฟ ซี รอคิว รอคิวยาวเลยนะคะตำไม่ทัน คิวยาวมาก รอคิว
บินนี้แล้ว
คิวยาวมากรอนานนะคะ เอฟ ซี รออยู่ รอก่อนนะยังไม่ได้กิน ตอนนี้รอคิวยาวเลยนะคะ เอฟ ซี ใกล้จะได้กินถึงคิวเราหรือยังรออยู่นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า ได้แล้วนะคะผัดไทย ได้ส้มตำผัดไทย เดี๋ยวเราไปกินกันที่บ้านนะคะ เอฟ ซี นะคะ รถติดมากเลยตอนนี้นะคะ เอฟ ซี ได้แล้วนะคะ เข้าบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปกินที่บ้านกันนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เข้าบ้านแล้ว เอฟ ซี จ๋า ใกล้จะถึงบ้านแล้วยายเล็กยังไม่มานะคะ ซื้อส้มตำไปรอยายเล็ก เข้าบ้านแล้ว อันนี้ ร้านยี่สิบบาทนะ ถูกดีนะคะ ร้านถูกดียี่สิบบาทนะคะ ตอนนั้นก็เปิดไฟไหม้ไปรอบหนึ่ง ไฟไหม้ไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเขามาเปิดใหม่อีกแล้วนะคะ ไฟไหม้หมดร้านเลยนะคะ เขาก็ทำใหม่เปิดคืนแล้ว เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันขายดีมาก อยู่ตรงนี้ขายดีมากเลยนะคะ อ้าว คุณลุงมาขายบัวลอยแล้ว บัวลอยมาแล้วนะ เอฟ ซี บัวลอยมาแล้วจ้า จะข้ามได้บ่นี่รถเยอะจังเลยนะคะ เอฟ ซี คุณลุงมาแล้ว ราชาบะหมี่เกี๊ยว หมูแดงนะคะ แล้วก็บัวลอยนะคะ บัวลอยไข่หวานนะคะ มาถึงหน้าบ้านแล้ว ตกเย็นมาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ รถก็จะเยอะนิดนึงนะคะ วุ่นวายนิดนึงนะคะ อันนี้รถ รถไม่ติดแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้วนะคะ มาแล้วจ้า
ค่ะ ไม่ตกเลย
ฮะ กลับมาแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า เอฟ ซี สวัสดีทุกคนเด้อ นี่ มีแต่ของอ้วนๆ <laughs> ส้มตำก็ตำไทยนะคะ เอฟ ซี มีแต่กินแล้วอ้วนนะคะ มีแต่ของกินแล้วอ้วนนะคะ <laughs> อยู่กับสมรชาแนลเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนเด้อ กลับมาแล้วจ้า
แต่ว่าก็ออกไป
เหรอ ไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไปน้ำหน้ากอเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อคลิปเครื่องเทิงเฮ็ดหยังอัน สิปิดร้านละบ่ สิปิดร้านละบ่
อ๋อ กระดูกออก
อ๋อ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วย